ซวยแล้ว หมอนี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ผมเลือกคนนี้ครับมาเป็นเลขาผม
คือท่านประธานคะฉันเป็นเด็กใหม่มาทำงานยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณเฟิร์ส เด็กที่ไม่รู้งานแบบนี้จะทำงานได้เหรอคะ
ผมไม่สน ถ้าทำไม่ได้ ก็ลาออกไป
เฟิร์สนายจะไปไหน ทำไมไม่เข้าเรียน
ฉันจะไปไหน ทำไมต้องรายงานเธอด้วย
ไม่ต้องมารายงานฉัน แต่ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปรายงานพี่กี้ว่านายหนีเรียน
เธอกล้าเหรอ
เฟิร์ส ถ้าเกรดเทอมนี้นายยังต่ำอีกแล้วก็ นายเตรียมตัวกลับไปไถนาที่บ้านนอกได้เลย
ก็ได้ ฉันไปก็ได้
อ้าวแฟนมาตามเหรอเฟิร์ส
ดูแล้วน่าจะไม่ใช่แฟน คงจะเป็นแม่มากกว่า ไก่อ่อนจริงเลยว่ะเฟิร์ส
ฉันว่าเจ้ากรรมนายเวรมากกว่า
นี่นาย ว่าใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรฮะ ถ้าพี่กี้ไม่จ้างฉันมาดูแลนายแล้วก็ ฉันไม่มีทางไปยุ่งกับเด็กเกเรอย่างนายหรอก รีบไปเรียนเลยนะไป
ชงอะไรแบบนี้ใครจะไปกินได้ ไปชงมาใหม่
ให้มันน้อยๆหน่อยนะเฟิร์สฉันรู้นะว่านายจงใจจะแกล้งฉันน่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่ ฉันยึดคติที่ว่า10 ปีล้างแค้นก็ยังไม่สาย ตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้า ส่วนเธอเป็นลูกน้อง ฐานะของเรามันต่างกัน ไปชงมาใหม่ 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 จนกว่าผมจะพอใจ ไม่งั้นก็ไปเขียนใบลาออก
ที่แท้ คุณเฟิร์สก็ไม่ชอบยายแนน ถ้าฉันทำให้ยายแนนลาออกไวๆ คุณเฟิร์สก็ต้องพอใจ ตำแหน่งเลขาต้องเป็นของฉันแน่นอน
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เป็นไงล่ะ มาทำงานไม่ถึงเดือน ก็คิดจะปีนขึ้นที่สูง มันก็เหนื่อยหน่อยนะ
ถ้าคุณบุตรอยากลองปีนขึ้นที่สูงดูบ้าง ฉันยินดีสละตำแหน่งให้นะคะ ถ้าคุณมีความสามารถมากพอ
แกเด็กใหม่ กล้าข้ามหน้าข้ามตาฉัน คอยดูเถอะ
แฟ้มที่จะประชุมพรุ่งนี้หายไปไหนเนี่ย
คุณเนี่ยซุ่มซ่ามจริงเลยนะครับ และนี่มัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่กลับบ้าน
ก็ฉันหาแฟ้มที่จะประชุมพรุ่งนี้ไม่เจออะ
ถ้าหาไม่เจอก็ทำใหม่สิครับ
ค่ะ ท่านประธานนี่ความคิดดีจังเลยนะคะ
ผมเป็นถึงท่านประธานเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นท่านประธานก็เชิญกลับบ้านไปได้แล้วค่ะ ฉันจะทำงาน
เป็นความคิดที่ดีนะครับ คุณตั้งใจทำงานล่ะ ผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยซะหน่อย
ช่วยก็ไม่ช่วย ยังจะมาเยาะเย้ยด้วยของกินอีก หิวใช่ไหม
ยายแสบเอ้ย หิวขนาดนี้ยังจะมาห่วงศักดิ์ศรีอีก
นึกว่าจะใจจืดใจดำ ที่แท้ก็น่ารักเหมือนเดิม ขอโทษที่มาสายค่ะ
นี่เธอ เธอรู้ไหมว่าโปรเจกต์นี้สำคัญแค่ไหน
ฉันไม่ได้ตั้งใจมาสายจริงๆนะคะ แต่ว่าเอกสารที่ฉันเตรียมไว้มันหายไปค่ะ
ยังจะมาแก้ตัวน้ำขุ่นๆ เธอบอกว่าเธอทำไม่ได้ก็จบ ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันรอบคอบทำสำรองไว้ให้แล้วค่ะ นี่ค่ะท่านประธาน
เธอเป็นคนทำงานเรียบร้อยดีมาก เอาเป็นว่าฉันตกลงตามนี้แล้วกัน
ขอบคุณนะครับคุณกี้ ผมจะทำให้เต็มที่นะครับ จะไม่ทำให้คุณกี้ผิดหวัง
พนักงานที่ไร้ความสามารถ ฉันแนะนำให้ไล่ออกนะคะ อยู่ไปก็เปลืองเปล่าๆ
ยืนอยู่ทำไม ใส่หัวไปสิ ไม่ได้ยินที่คุณกี้พูดหรอ อยู่ไปก็เปลืองเปล่า
ที่แท้ คนที่ขโมยงานของฉันไป ก็คือคุณบุตรนี่เอง
ๆแล้วจะทำไม ฉันรู้นะ ว่าคุณเฟิร์สเขาไม่ชอบเธอ ก็เลยให้เธอมาเป็นเลขา เพราะว่าอยากบีบแล้วก็กดดันเธอให้ลาออก ฉันก็แค่ ทำให้มันเร็วขึ้นก็เท่านั้นเอง
ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าฝ่ายบุคคลไปคัดเธอมาจากขยะกองไหน ถึงได้เหม็นเน่าไปทั่วบริษัทขนาดนี้
เธอว่าใคร
หยุดนะครับ ผมว่าคนที่ต้องออกน่าจะเป็นคุณมากกว่า เพราะแนนคือแฟนของผม เชิญครับ
เดี๋ยวนะ ฉันไปเป็นแฟนนายตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่5 ปีที่แล้วไงครับ คุณจำไม่ได้เหรอครับ
ไหนนายบอกว่าฉันเป็นเจ้ากรรมนายเวรไง
ใครบอกว่าเจ้ากรรม เจ้าของหัวใจต่างหากล่ะ พอเรารู้ว่าแนนจะมาทำงานที่นี่ เราก็เลยขอพี่กี้กลับมาเลยนะ ไม่ว่าเมื่อก่อนหรือตอนนี้ ในใจของเราก็มีแค่แนนนะ ตกลงเป็นแฟนกันนะ
ก็ได้ เห็นแก่ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อคืนหรอกนะ ฉันจะยอมคบกับนายก็ได้
ฮะ